ตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องนอนในเรือนะครับ หรูหราสะดวกสบายมาก มีทีวี มี2ห้องนอน มีไมโครเวฟ มี โต๊ะ ทานข้าว โต๊ะเล่นไพ่ก็ได้ เนี่ยมีหมวดชิลห้องน้ำพร้อม นี่ห้องน้ำ มากับเพื่อนสัก 4-5 คนนี้สบาย เดี๋ยวพามุดไปดูอีกห้องนอนหนึ่ง อันนี้ห้องนอนข้างใน สบาย เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนดีกว่า ไปโดดน้ำ
Siempre fuiste la razón.
เดี๋ยวโดดเลยแล้วกัน มา พี่ฝากถ่ายหน่อยแล้วกันฮะอ่ะเห็นถ่ายหน่อยเดี๋ยว
เอาแล้วเขาก็ไม่ลงเหรอ
อะไรนะจ๊ะ
เราไม่ให้เขาเล่นเนาะเขาถ่าย
เล่นดิ ได้
En tus
ยังไงเนี่ย
yo encontré.